ใคร อย่างนี้ใคร อย่างนี้ใคร ไอ้นี่เหรอไอ้นี่
อะไรกูโดนอีกแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยายด้าเดี๋ยว TikTok แบนอีก เอาขี้เมากี่เท่ากูอยากดูหน่อยขี้เท่าไหน
ไม่ใช่
โอ้ ล้วงมาล้วงมา เอ้าทำไมไปโดนไอ้นี่อ่ะ
ก็มันขวางไง
เอา เอา เออเอาไม่กระโดดเอาไม่กระโดด เอามา ไหนไหนโอ้โห เอามากูนั่งมั้งเนี่ย เอาวะ ห้ามล้างหน้านะเว้ย มาโอ้โหโอ้โห โอ้หาโอ้รถกูนี่เขาเมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ยค่อยๆล้วงนะเดี๋ยวบาดมือนะ เออไหนไหน เบาตาเบาตาดิอย่างเงี้ยโอ้โห ไหนไหนเช้าด้วย
ไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้นแล้วเธอจะชอบไหมนะ
โอ้โห เอาวะกวยเสียเอาวะกวยเสียเว้ย เอา ไอ้เช้าได้ทุกรอบเลย ไอ้กูอยากดูควายเสียควายเสีย มามามา อ้าว ทำไมเอาหัวเราชอบใจว่ะเขมร เฮ้ย กูว่ามึง เอา เอาเอาเอา เอาเอามาม่าเอาไอ้ทองเอา เอากล้วยเสียครับเฮ้ยเอาเอา อ้าวอ้าว ไออ๋อค่อยๆล้วงเดี๋ยวบาดมือนั่นน่ะ อ้าวอ้าวโอ้โห กูเห็นไอ้ก๊อตเต็มหน้าเลยอ่ะ <laughs> เอากล้วยเสีย อ้าวก็อดซิลล่า โอ้โห กลับขึ้นมาได้โอ้เฮ้ยอาจารย์ เอาครับเอาครับนายคมขนมหวานนะต่อด้วยกล้วยเสียอ้าวไม่มีใครรับ อีแพลวอ้าวอ้อยยอไอแพลวไอชาวไอธงเขมรไอธงเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย มามา มามามา ในรูท้องอ่ะ ในรูท้องโอ้โหรักไอ้ธงรักไอ้ธงโอ้โหรักรักทาแป้ง ทาแป้งทาแป้ง เอาครับเอาครับ รถไอ้ก๊อตโซ่ขาดไหมเหรอ เออไปเถอะไปเถอะ อ้าวกลวยเสียก็รถไอ้ก๊อตไง ไปบอกไอ้ปุ๊ก ไปบอกไอ้ปุ๊กกลวยเสียโดนยังกลวยเสียโดนยัง กูบอกว่าได้รูท้อไง ใครมันออกอะไรวะ โอ้โหทาแป้งหน่อยทาแป้งหน่อย <laughs> เอาโอ้ยกลัวเสียกลัวเสีย ไอ้แพ้วไอ้แพ้วไอ้ธงเอ้ย กล้วยเสียครับกล้วยเสียโดน ขี้โกงนี่ว่า ขี้โกงขี้โกง กล้วยเสียขี้โกง กูบอกว่าในรูท่อไม่มีเหรอไอ้มาทางนี้มางี้มางี้มาทางนี้มางี้มางี้ ได้ได้ได้กล้วยเสีย
ฮัลโหล